บายดีพี่น้องบ่สุผู้สุคนเด้อเพราะว่ามื้อนี้ Bouasone ได้เข้ามาในป่ามาบ้านพี่น้องเฮาตองเหลืองแล้ว สิหามาลิ้นนำมีเฮามีเฮาว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่หั้นน่ะนี่ Bouasone ย่างมาฮอดแล้วนี่เฮือนมีเฮามีเพิ่นเฮือนมีเฮามีกับสาวลีเพิ่นอยู่นำกันเนาะสิหาไปเบิ่งมีเฮามีแต่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ถามสุขถามผู้เพิ่นก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ข้าวกินน้ำแล้วบ่ แน่เฮามาฮอดแม่เฮามีแล้ว สบายดีแด้
สาธุ ไป
แม่เฮามีกินข้าวแล้วบ่
กินข้าว
กินข้าวแล้ว
อืมกินแล้ว
โอ้สบายดีอยู่บ่
ได้สบายดี
โอ้ บ่บ่เจ็บบ่ไข้หยังติ
อืมก็ได้ดีแล้วไม่เคยไม่เคย
โอ้เพิ่นว่าดีแล้วซั่นพี่น้อง อืมเพิ่นอยู่ดีอยู่ดีมีแฮงเนาะเจ้าเนาะ
อืมไม่เก่งเลย้
โอ จื้อจื้อคอยได้บ่
อืมเอาจูบอะไรน่ะ
จื้อจื้อได้อยู่ติ
อืม
มาสองเฮือนแล้วเนาะ
อืมอืมสามมาสามเพื่อนนี่ไปจูบอะไร
โอ้ โอ้เขาว่าเพิ่นจื้อได้แล้วซั่น
อืม
โอ้ เพิ่นแปรงฟัน ตอนเช้าตอนสวยทั้งตอนแลงเลยนี่ เพิ่นแปรงฟันอยู่เทิงเฮือนเลย พุ่นน่ะ พี่น้องเพิ่นทำความสะอาดตัวเองขนาด ดีใจนำเด้อแม่เฮามีเด้อที่ว่าสะอาดซะนี่น่ะเด้อ โอ้ยดีใจดีใจที่ว่าเพิ่นรักษาความสะอาดได้เป็นอย่างดีเนาะ นี่พี่น้อง มาเบิ่งแม่เฮามีแต่งหน้าที่น่ะ เฮามีหาครีมหยังก็ยกกับครีมขึ้นมาดูแม่นครีมหยัง เฮามีเอ้ยครีมครีมที่เจ้าทาน่ะแม่นครีมหยัง
อืม
ยกขึ้นเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งพี่น้องสิหาไปเบิ่งอัน แม่เฮามีแต่งหน้าเพิ่นทาครีมเพิ่นไปอาบน้ำมาแล้วเพิ่นมาทาครีมนี่น่ะ ครีมที่เพิ่นทานะ เขาเจ้าจะฮ้องครีมหยังเบิ่งเบิ่งขอจับมึงดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออครีมป๊อปหวานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
นี่น้องครีมเรา เพิ่นทาหันพี่น้องเขาต้องเลือกเฮาหั่นน่ะ ทาครีมอันนี้ว่าซั่นเขาว่าเพิ่นว่าให้ซื้อมาฝากแด่ว่าซั่นเด้เขาว่ามื้อเฮากลับไปมื้ออื่นแล้วสิซื้อมาให้เด้อ
อืมเดี๋ยวนี้ อืม
ซื้อมาต้อนเด้อ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เฮามีได้จักปีละ
อืมสักปีนี่
แม่เฮามีได้อายุได้เฮาได้ล่ะแม่เฮามี นะ แม่เฮามีอายุจักปีละ
เอา ฮะ
อายุแม่เฮาน่ะจักปีละ
อ๋ออยู่นี่สามปี
อยู่นี่สามปีแล้ว
อืม
แล้วอายุเจ้าจักปี
เป็นลูกเขาอันมักคำมันน้อยหันหลายปีหกปีเจ็ดปี
เออเจ้าหกปีเจ็ดปีแล้ว
อืม ไปปีนี่ก็สูงแล้ว
โอ้ แต่ว่ามามาอยู่แถวนี้นี่ได้
อืม
ได้สามปีแล้ววะ
อืมสามปี
โอ้
แต่หัน มันยังลงอันก้อนหกอยู่พุ่น
ตะกี้เด้แม่แม่เฮามีอยู่ซะ
สองปี ปี
ตะกี้แม่เฮามีอยู่ไสเจ็ดปีหกปีนะอยู่ไส
หกปีเจ็ดปี เจ็ดปีแหละ
อยู่ไส
ก็ได้สูงแล้ว
เออไปอยู่หุ่นบ่
อืมนี่ก็มาเฮ็ดอันนี้แล้วก็ เขาแคบอยากเข้าแล้วเขานี่ไปแหละ
อ๋อ เพราะว่าตะกี้
เขาแคบอันแคบปลาดุกแด้กับเขาแด้
อ๋อ
ก็ว่าบ่ได้ปั้นเอาหูกิน แล้วเขาไป
อืออืออือ
ว่าอยากเขา มันแม่แม่แม่เขาอยู่นี่มันไกลย่างไปย่างมาย่างมาย่างไป
อืออือ
นี่เขาเค็ดเขา เค็ด ปลาดุก แล้วอีลี่อัน อีลี่นี่ห่วง ห่วงเข้าห่วงอัน
ผู้เด้อเป็นผู้เว้าว่าสาวลี่หวงนะ
อืม เขาไปอยู่อัน มีมีเขานี่แม่บ่ได้ไปส่งมันคือผู้บ่ร้อน
อ๋ออ๋อ
บ่ร้อนไป
บุรขึ้นฮู้ไปเป็นบ่
นี่นี่แหละ
ครีมหยังกับแป้งหยังเบิ่งก็
นี่อันนี้
เบิ่งอันแป้งแดอ๋อแม่เฮามีทาแป้ง
แต่น้อย อืม ราคาในซอยซอยใหญ่
ทาแป้งนี่เนาะนี่ พี่น้อง เพิ่นทาแป้งนี่กับครีมอันนี้พี่น้อง ถ้าว่ามื้อหน้า บ่สอนกลับไปบ้านจะมื้ออื่นนี่แหละเนาะแล้วคันหามีแล้วสิซื้อมาให้เด้อ
อืม อืม
เขาเจ้าจะห้องครีมหยังเนาะครีมป๊อบหรือว่าครีมหมากไม้ก็บ่เคยทาเนาะ เขาว่าบ่สอนบ่เคยทาครีม นี่แป้งก็จะเป็นแป้งแบบนี้เนาะ เพราะมื้ออื่นจะซื้อมาฝากเด้อคันว่าได้ไปบ้าน
แล้วนะแล้วก็เอามาลาชับแด
โอ้อยากได้โทรศัพท์ได้ซะบ่
อืมเอามาลำซ้ำแดลำชับ
เออ
หรือซับคืออัน
โอ้อยากได้อยากได้โทรศัพท์ได้บ่
นี่ อืมก็ลำชับนี่
อืมๆอยากอยากได้มาโทรหาพุ่นน่ะ
อืมก็อยากได้
อยากได้มาโทรหาเหรอ
อืมอยากได้ลำชับ
โอ้อยากได้โทรศัพท์เด้ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นฮู้อยากได้โทรศัพท์แล้วไหลเดี๋ยวนี้
คือมันมันเลื่อม มาอันนี้ลืมบอลเขาไปถามเจ้า
อืมๆ เออ
ถามเจ้าแล้วเอามาเอามาละชับ
เอออยากได้โทรศัพท์เด้
อืมละชับเนี่ย
อืม เดี๋ยวเนาะถามเบิ่งอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิมีเงินซื้อให้อยู่บ่คันเพิ่นมีเงินซื้อให้แล้วสิซื้อมาให้เด้อ
อืม
อยากได้โทรศัพท์กับหยังแด่
นี่ก็ละชับเด้
อยากได้ครีมนี่แด่เนาะ
กับ ละชับเดกับทานี้เด
โอ้อยากได้น้ำมันทาหิวแด่ซะบ่ โอ้ยเฮาปานนี้เหรอยังอยากงามอยู่เนาะ
อืมงาม
อืมๆๆๆอยากงาม
อืม
อยากอยากฮู้แต่อายุแม่เฮามีนี่แหละได้จักปีแล้ว
อืม อืม ดีดอก
หกสิบได้แล้วบ่
ฮะ
อายุแม่เฮามีหกสิบปีได้แล้วบ่
เออเริ่มชุบสิบ
อายุนะ
ห้าสิบนี่นะ
ห้าสิบวะ
อืม
โอ้อายุเพิ่นห้าสิบว่าซั่นพี่น้องเขาว่าเพิ่นเพิ่นทุกเวียกเนาะเขาว่าเพิ่นทุกเวียกทุกงานแบบว่าเพิ่นตะกี้เพิ่นอยู่ป่าหั้นนะแม่นบ่
เนี่ย
อยู่ป่าอยู่ไกลๆพุ่นบ่หรือว่าอยู่ไส แต่ว่าตอนตอนนี้
ลายซับเด้ กับอัคานี่เด้
แม่น
ยังงาม
โอ้เพิ่นยังอยากงามอยู่ได้อายุห้าสิบเพิ่นยังอยากงามอยู่พี่น้อง อืมๆๆได้ๆเด้อกลับไปบ้านแล้วสิซื้อมาให้เด้อ
ขณะนั้นก็มาส่ง
เออมื้ออื่น
มาละซับเลยก็มาส่ง
โดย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 ได้โทรศัพท์ได้เนาะ
พยายามดูเด้นะ
เดี๋ยวคนเรื่องโทรศัพท์มันแท้
ชาลีเด้กับมัน
บ่สอนบ่มีเงินซื้อให้แต่ว่ามีเงินซื้อให้แต่อันนั้นมันทาหิวกับ
เขา กับหมักเป้งเด้
ครีมแป้งให้มื้ออื่นจะซื้อมาให้เนาะหาได้กลับไปบ้านเนาะ แต่กี้แม่เฮามีอยู่ไส
มันที่กี้เขาก็อยู่พุ่น
อยู่
ตัวนี้เนี่ยก็มาอยู่นี่
โอ้แต่แต่แต่กี้อยู่หุ่นวะจักคนอยู่หุ่นน่ะแม่เฮามี
โอ้ต่างพุ่นบ่มีคนแหละ
บ่มีคนแล้ว
พวกเขาก็ตายตายหมด บ่มีคน
โอ้ผู้ใดก็ตายหมดแล้วบ่มีคนอยู่ซะบ่
ที่อัน ที่บักบุญ
เออ
กับอัน อีเอก
ๆอยู่น่ะเนอะ
กับ อัน ลงแล้ว อีคุณ
อีคูนอีเอก
กับบักบุญ
อ๋อ
กับอีนาง
แม่นซะบ่
กับอีแม่
อ๋อ
น้องน้องอีแม่กับอีสวง เท่านั้นแหละบ่มีหลายคนแหละนี่
เออๆๆๆ
ก็เป็นลูกเขาลูกเขาบักคำอันน้อยเฮ็ดคืนนี้อันเดียว อันเดียวแล้ว มียิ่งสองคน มันนาเวน
อ๋อ
มันนาเวนมันมันนาเวน
อ๋อ
แล้วเขาบอก ก็ ดูนี่ ลูกสาวเอาผู้ เอาเป็นผัวผัวอันผัว ผัวลายสูง
อ๋อ
เป็นผัวลายสูงออกไปหันเขาไปอยู่มันมันน้ำป่วย
อ๋อ
มันน้ำปุ้ยไง
คำคำน้อยแม่นลูกชายเจ้าบ่
อืม เป็นลูกเขานั่นลูกชายเขาแม่นี้ที่อันเดียวเนี่ย
อ๋อ อ๋อๆๆมีลูกชายผู้เดียวหั้น
มียิ่งสองคน อยู่อันมันนาเวน
โอ้
เป็นแม่เฒ่าเสียไปปูนไปอยู่อัน อันน้ำปุ้ยนะ มันน้ำปุ้ย
อ๋อ อยู่บ้านน้ำปุ้ยพู้นเนาะ
มันน้ำปุ้ย
มีมี ลูกชายผู้หนึ่งกับมีลูกสาวสองคนแล้วไปอยู่นาแวนซั้นบ่
อืม
โอ้
มียิ่งสองคน
ชายผู้หนึ่ง
กับ เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งแล้วคนหนึ่งก็ว่าตายว่าตาย แม่ไปเบิ่งทีนึงทีนึงบ่เห็นลูก
อ๋อๆ
ที่ อันนี้กับอันนี้สองคน มันน้ำปุ้ยเอาพัวมันน้ำปุ้ย
โอ้เพิ่นว่ามีลูกสามคนเพิ่นว่าให้น้อง
เดี๋ยวนี้เรา ละช่วงหันก็ว่า ยังลูก ลูกสาม มันใกล้มันน้ำปุ้ยมันใกล้แม่บ่ได้ไปเบิ่ง
อ๋อ อ๋อ
อันไปเบิ่งแล้วก็เว้าแม่
อ๋อ
ลูกลูกลูกสาวหัน เอาเงิน แด เอาทานี้แดกับ ทานี้แด
เอาคันคันคันรู้ว่าเขาเจ้าอยู่อัน
มานี่ อืม
อยู่ไกลนี้แล้วแม่เฮาแม่เฮามี
มาเดมาเวน
แม่เฮามีคือบ่ไปยามเพิ่นได้ซั่นน่ะ
อืมเขาไปยามทุนึงทุนึงทุนึงตัวนี้บ่ได้ไปยามแหละมันไกล
โอ้
ร้อนมันทอก
เป็นทากแล้วมันไกล
ทอกเป็นงู โอ้กัดนี่ออกมาเลือด
อ๋อเป็นทากซะบ่บ่อนเขาเจ้าอยู่อ๋อ
อืม เป็นทากนี่กัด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 โอ้มันออกมาเลือด
โอ้แล้วบ่อยากไปแล้วแม่นบ่
นั่นแหละมัน ไปบ่ได้
อ๋อๆอยู่อยู่นี่แม่แม่เฮามีอยู่กับไผ
อืม นี่มา หับอีลีนั่น
อ๋ออยู่กับนางลี
อันนาเวนหันเขาไปนอนอีลีหัน ตันเจะ ยังลูกอันลูกสาว ลูกสาวหันอีเตา
อ๋อ
ขออยู่ นาเวน ผู้ปะ
แล้วเดี๋ยวนี้อัน หาวคำน้อยไปทางใดแล้ว
ลีอัน เขาก็เอา เป็นลูกชายเฮา แล้วอีลี่เป็นเมียอีลี่พุทธเว้าก็ว่าขี้คาน ขี้คานมัน ขี้คานป่าขี้คานตู้กลางตู้ลิง แล้ว
โอ้สาวลีว่าให้อันหาวคำน้อยว่าหาวคำน้อยขี้คร้านซั่นบ่
ขี้คาน มามุงนี้เด้มัน
อ๋อ
เป็นเมียแล้วว่ามันเป็นพวกบักคำพันน้อยแล้ว แม่นี่มันขี้ข้านเนี่ย แล้วดูนี่ เป็นเป็นพวกมัน มันเอา มันเห็นไหมมันตุกลางตุลิงตุฮอกกับปลาแด มาหุเป็นเมียวกินเนาะ
แม่น
อันเป็นพวกอันบักคำมันน้อยหันขี้ข้าน แล้วขี้ข้านก็บอกเอาแล้วก็เอาเป็นพวกเมื่อ เฮ็ดดินเมื่อ
อืม
ดินเก่าก็แก่ทิมเอาดินมือเอา
อ๋อ อ๋อ
แล้วเอาเป็นพวกเป็นพวกแล้ว มัน มันเฮ็ดแหละ เฮ้แม่เบิ่งยาเบิ่งไม้บ่อยู่แหละบึดนึงเฮ็ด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  อยากกินมันก็ไปก้น เป็นข้าวบ่ร้อนกินนี่ก็ไปก้นมัน แล้วเอามา บ่ต้ม ล้างให้มันงามๆแล้วเอาขวดหัน ตัก หม้ออันหม้อหั่นอันนี้ต่างคนอันนี้นี่เอาอวดหั่นซุบลง เอามันเซอเซอเซอเต็มแล้วก็เอาเป็นตองนั้นพรม พรมให้มันดีๆเฮ็ดไฟให้มันลุก ชุกเปื่อย ทอกเอาออกทอก มันจับเย็นแล้วก็เอากิน อิ่มเนาะ
แม่นโอ้เพราะว่าอันสาลี่หันเป็นคนมันเนาะ
อ๋อ อืม
สาลี่คนมันแล้วเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นหันขี้คร้านบ่ซอกอยู่หากินหยังแล้วอันสาลี่หัน
อืมเป็น
บ่อยากได้เป็นผัวสาลี่หันปะเพราะว่าคำน้อยหันขี้คร้าน
มันน่ะเป็นผัวไหนก็ป้า
แต่ว่าสาลี่หันแม่ย่าเพิ่นว่า
ว่าเป็นเมียว่าขี้คานแต่เป็นผัวเมื่อก็มัน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการหันบึดหนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งบึดหนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งเพิ่นมันบึดหนึ่งเสียหญ้าบึดหนึ่ง
เป็น เป็นกี่
ไปหาอยู่หากินหันนะแล้วหาข้าวคำน้อยหันบ่ไปซอกหยังเพิ่นเพิ่นเว้านี่นะ
หันเฮ็ดหญ้า ก็ร้อนนี่ก็ไปก้นมัน
อืม
แล้วมาแล้วก็
สาลี่นี่นะไปเสียหญ้า
ล้างให้มันงาม
ไปเสียหญ้าแล้วก็ไปอัน
ดีๆ ก็ตัก
มื้อเช้ามื้อแลงน่ะจะไปเสียหญ้าแล้วก็เพิ่นก็จะไปหาอยู่หากินมาให้ลูกเพิ่นกินแด
ต้ม แล้วมัน เอาตองมันเอาหวดหั่นเซอ
่นี่ เพิ่นเว้านี่นะ
แล้วดีๆนี่ก็ชุกเปื่อยนี่ก็
แม่น
ทอกหั่น
เพิ่นเว้าเรื่องสาลี่นี่นะ
ทอกหั่นนี่ก็เอากิน
สาลี่กับแม่เฒ่ามีกับน้องเต่าเนาะอยู่กันแม่นบ่
กินก็อิ่ม มันกูอิ่มข้าวกูอิ่มกัน
เพราะว่า มีข้าวแด่แล้วก็ต้อง
ข้าวแด
ได้กินมันแด่ได้กินหลายอย่างแด่ปนกันเพิ่นว่านะมีแต่ข้าวแล้วก็กินบ่อิ่มเพิ่นว่าหั้นน่ะ
กับมันแดกับ อิ่ม
ก็แม่นความเพิ่นแหละเนาะแม่นความแม่เฒ่ามีเพิ่นเว้าล่ะ
มุ่นอันอีน้ำมันก็ว่าไปนอนหัน ว่าไปกินมันพุ่นก็ว่าอิ่ม
แม่นล่ะ โอ้โอ้
กลับมาเอา
เพิ่นว่า
ว่าอิ่มกินอีน้ำ
คันว่าหาว่าบ่กินข้าวหั้นนะกินมันก็อิ่มหั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีข้าวแล้วเอามันหั้นมากับข้าวก็ได้เนาะ
ว่ากินที่ บักมี่หัน อืมมันแน่
โอ้เพิ่นว่ากินอิ่มตื่มกันไปหั้นนะเพราะว่าประหยัดข้าวแด่ฟังเพิ่นเว้านี่นะเนาะ ตามภาษาของเพิ่นเว้าซั่นซะ อ้าวก็สิมีแต่ส่ำหั้นแหละเด้อพี่น้องเด้ออ้าวขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งเด้อเอาบ๊ายบายเขาเจ้าเด้อ
สบา
บ๊ายบาย
ยสบายสบายสบาย